คือพวกเขา
อีหยังอะ
อืม
ฮะ
อืม
เออ
ไม่ใช่ไม่ใช่จ้า
ว้าย ชอบพูดอะไรอย่างเงี้ยแล้วให้แม่ตัวเองด่ามันสนุกอะ
สวยงามตามท้องเรื่องทำไมทำไมอร่อยดิ พอได้อะ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกคนนะคะเข้าสู่ช่องมด ณปภัชค่ะ วันนี้ดิฉันไม่ได้มาคนเดียวค่ะ ดิฉันก็คือพาแม่มาด้วย เพราะว่าตอนนี้เราเราอยู่ในช่วงป่วนครัวแม่ แตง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  เดี๋ยวทุกคนจะงงว่าทำไมอยู่ดีคือดิฉันก็จะมาป่วนครัวแม่ของตัวเองคืออย่างนี้ต้องบอกก่อนนะว่า คือปกติแล้วว่าแม่คุณแม่เนี่ยแม่แดงเนี่ยเขาเป็นคนชอบทำกับข้าว หลังๆมาเนี่ยนางก็ทำกับข้าวแล้วนางก็ขาย พอนางขายเราก็เริ่มมีความรู้สึกว่า เฮ้ยทำอะไรอ่ะอยากรู้จังเลย ขอมาดูหน่อยสิ ไม่รู้ว่าจะช่วย
หรือจะป่วน
เอ๊ยยังไงดี
ให้มันวุ่นวาย
<laughs> สนุกสนุกสนุกอ่ะ อี พี แรกเมนูแรกของเราเนี่ยจะเป็นเมนูที่แม่มีขายอยู่แล้ว
ใช่
นั่นก็คือเมนู
สปาเกตตี้ผัดพริกแห้งเนื้อสับ
เออก็คือเป็นเมนูแบบฝรั่งแต่ก็มีความไทย เพราะว่ามันก็จะมีความแบบรสชาติแบบเผ็ดๆอย่างนี้ถูกไหม
มีมีเผ็ดใส่กระเทียม
อ๋อ
อร่อยอร่อย
พร้อมไหมคะ
พร้อมค่ะ
อ่ะ
เริ่ม
งั้นมาเริ่มกันเลยดีกว่านะคะ ก่อนอื่นเลยเนี่ยเดี๋ยวเราต้องมาบอกอะไรตรงที่อยู่บนโต๊ะก่อน เดี๋ยวคนจะได้รู้ว่ามันจะต้องมีวัตถุดิบอะไรบ้างนั่นเองนะคะ นี่คือฉันก็คือแบบ
ไปดูรายการคนอื่นที่เขาทำอาหารกันมาแล้วคือฉันก็มโนตามว่ามันต้องทำแบบนี้นะแต่ไม่รู้ว่าถูกผิดหรือเปล่า
ต้องต้องมีอะไรบ้าง
ค่ะ ก่อนอื่นเลยเส้นสปาเกตตี้
อ่ามี
วัตถุดิบต่างๆ
อ่า
แล้วก็ เนื้อสับ
มีเนื้อสับนี่มีเนื้อสับ
เราจะใช้เป็นเบคอนไส้กรอกได้แล้วแต่
แล้วแต่คนชอบทาน ถ้าใครที่ไม่ทานเนื้อก็อาจจะเปลี่ยนเป็นหมูก็ได้
ถูก
หรืออาจจะเปลี่ยนเป็นไก่ก็ได้
แต่ที่ที่ที่เข้าที่สุดก็คือทั้งเนื้อสับและเบคอนกับไส้กรอก
อ่ะแล้วมีอะไรอีก
อ่ะ ต่อไปก็จะมีแม่ผัดด้วยเนยกระเทียม
ทำไมใช้เนยกระเทียม
มันหอม
นมอย่างนี้เฉยๆอ่ะ ต้องลองทำ อันนี้คือเนยกระเทียม ผมแม่กระปุกใหญ่มากอันนี้คือเนยกระเทียมนะ
อันนี้เนยกระเทียม กระเทียมสับกระเทียมซอย
กระเทียมอ่ะ กระเทียมสับ อันนี้สับเป็น
ซอยเป็นแว่นแว่น
ซอยเป็นแว่นๆ ไม่ได้ ไม่ได้แบบ ไม่ได้สับแบบละเอียดถูกไหม
ซอยเป็นแว่น
ทำไมซอยเป็นแว่นนะสายตาสั้นเนาะใส่แว่น <laughs> อ๋ออ๋ออ๋อโอเคโอเคโอเค
มาป่วนไม่พอมา
กวนตีน
กวนทีน
อ่ะอันนี้ก็คือ
อันนี้กระเทียมสับ
อ่ะใช้ทั้งสับแล้วใช้ทั้งเป็นแว่น แล้วก็สิ่งเหล่านี้คือ
ผงปรุงรส
น้ำตาล
อื มไม่ต้องนี่พริกไทย
อ่ะอ่ะเอาอันนี้เอางงไหมงงไหมอันนี้ไม่ต้องแต่ตั้งอยู่อ่ะ
<laughs> ลืมไป
อีหยังวะ งง
อันนี้ผงปรุงรสเนื้อ อันนี้ผงปรุงรสหมูเอาออกไม่ได้ใช้ไป
Okay.
ออกซะ
อีหยังวะ
นั่นแหละจบ
อันนี้อันนี้กำลังงงว่าตัวเองอ่ะจะมาป่วนแม่หรือแม่กำลังป่วนตัวเองอ่ะขั้นตอนแรกทำอะไรก่อน
ต้มเส้นสปาเกตตี้ตั้งน้ำให้เดือดใส่เกลือเหยาะเกลือลงไป
ใส่ใส่ตอนนี้เลยเหรอ
ใส่เลย
ใส่ตอนเดือดไม่ได้เหรอ
อืมอืมไม่ต้องรอ
เราเราใส่แค่ไหนอะ
เหยาะลงไปเดี๋ยวบอกเองพอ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 อืม
อ่ะพอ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  เอาก็แม่บอกให้เหยาะก็ไม่บอกหยุดแล้วก็เทไปเรื่อยๆไงอ่ะเดี๋ยวรอน้ำเดือดแล้วเดี๋ยวเรามาต้มเส้นกันอ่ะน้ำปุดๆแล้วใส่เส้นได้อีกอย่างอะ
อืม
ฮะ
อืม
เออ
ต้มจับอย่างนี้แล้วปล่อยระวังเส้นแตก
ง่าย
<laughs> ถ้ามันเออมาทำเอง
ไม่เอาจะลอง
ปล่อย
ปล่อยปล่อย
ไม่ใช่ไม่ใช่จ้าไม่เป็นไร
นี่ไงเฮ้ยมันได้อยู่เนี่ยบิดบิดเนี่ยเห็นไหมบิดแล้วเนี่ยเออกลัวอะไรอ่ะ
อ่ะรอเดี๋ยวให้เส้นมันจมไปก่อนแล้วก็จับเวลา
อ่ะให้เส้นจม
เก้านาทีพอ
เก้านาทีนี่ลักษณะเส้นมันก็จะแบบ
กำลังอร่อยไม่นุ่มไป
ไม่แข็งไป
ไม่แข็งไปให้เป็นแบบ
อ่ะ
al dente ก็คือแบบว่ามีความกรึบกรึบ
เอาหนึ่งเต้
มันมีความกรึบกรึบนิดนึงก็ต้องแปดนาทีอะไรอย่างนี้อ่ะจมแล้วจับเวลา
ใช้ไงวะ
อืม
ประเด็นมันอยู่แค่เนี้ยใช้ไงวะกดกดตรงไหนอะ
เริ่มแล้วอ่ะจับไป
ไม่ได้สอนเลยนะคือตัวเองแย่งไปทำเองแล้วก็คือไม่ได้สอนอะไรเลยให้ดูเอาเองตอนนี้นะคะเดี๋ยวเราจะต้มเส้นประมาณ
เก้านาที
เก้านาทีเดี๋ยวพอต้มเส้นเสร็จแล้วเนี่ยเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราจะทำอะไรต่อได้เองนะคะอ่ะ
อ่ะคนเพื่อไม่ให้มันติดก้น
คน ฮะ
ค่อยๆคนค่อยๆคน
เส้นมันติดก้นได้ด้วยเหรอ
มีมีติดมีติดค่อยๆคนคนกวนไป
แล้ว แล้วติดก้นแล้วมันจะเป็นไงอะ
มันจะติดแล้วมันก็จะไหม้สิ
เหรอ
อ่ะพอก่อน
อ่ะพอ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 อ่ะ
ไม่ต้อง พอแล้ว
เอาละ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 อยากเล่นไงอยากเล่น
ยังไม่ต้องเคี่ย
เอาละ
มันจะสุกไหมเนี่ยโอ๊ยอย่าเคี่ยอืมเดี๋ยวว่าตะหลิวฟาดเลยตอนนี้เราต้อง save ตัวเองให้มากที่สุดทำอะไรกินได้ก็ทำอยู่ที่บ้านแล้วก็ใครจะออเดอร์แม่มาก็ออเดอร์ได้อยู่
ขายค่ะวันนี้ไม่มีสปอนนะคะสปอนแม่ตัวเองแล้วอาปะ
ก็สั่งได้ตามตาม add ไลน์มาม่ามดเนี่ยแหละค่ะคนอย่างนี้คนไปอย่างนี้เออค่อยๆค่อยๆพอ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 คนเพื่อให้ให้รู้ว่ามันไม่ติดก้นเท่านั้นแหละ
คนอย่างนี้เหรอ มาเพิ่งสระผมมา
อุ้ยไม่ได้ไปนั่งไหนไม่ได้ไปนั่งกินสุกี้ที่ร้านหรือปิ้งย่างนี่หล่อน
คือไม่ใช่หรอกนะชอบพูดอะไรอย่างเงี้ยแล้วให้แม่ตัวเองด่ามันสนุกอะ โรคจิตปะ เออมดอยากรู้อะเวลาต้มแล้วมันเวลามันมีฟองๆอย่างเงี้ยเป็นไรปะ
ไม่เป็นไร
คือปล่อยมันใช่ไหม
เออมันต้มมันก็มีฟองเท่านั้นเนี่ย
แล้วทำไมถึงต้องใส่เกลือเวลาต้มรู้ปะ
เพื่อให้มันมีความกรอบนุ่มหน่อยนึง
เหรอ
เออ
แล้วถ้าเกิดไม่ใส่อะ
มันก็จะเป็นแบบแป้งๆแล้วมันจะติดก้น
อ๋อเหรอ
อืม
อ๋อนี่กี่นาทีแล้วตอนนี้เหลืออีกประมาณสี่นาทีครึ่ง
โอเค
อ่ะ เคแล้วเหรอ
จวนละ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 
จวนแล้วจวนแล้วใช่ไหม ตอนนี้นะคะนอกจากเราจะจับเวลาไว้เองแล้ว
คนไปทางเดียวกัน
โดนด้วยวะ
พอจบ
อีหยังวะ
นั่น
ครบแล้วแปดนาที แล้วทีนี้เราไง
เอาเอานั่นมาเอาชามมามาใส่ นู่นขวามืออยู่นู่น
ชาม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 แล้วไงต่อเอาน้ำออกไหม
ตักได้ไหมไม่ต้องเอาออก
อ๋ออ๋อไม่ต้องออกอ่ะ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 
อันนี้ตักใส่จะทีละค่อยๆทีละ ให้สะเด็ดน้ำ โอ้ย ใส่ใส่ลงได้แล้ว
ก็แม่บอกสะเด็ดน้ำ
อ่ะใส่ใส่ลงมา โอ้โหมันยกให้อ่ะอันนี้อีกเดี๋ยวมันจะ นิ่มไป หมดยังเอาให้หมด
แม่บอกว่าเอาให้หมดวะเหลือแค่เมื่อกี้เหลือเหลือแค่แบบเส้นเนี่ยเส้นแค่นี้แม่บอกเอาให้หมดวะโอเค
Where is โอ้อยู่นี่ อ่ะเร็ว
แล้วก็
ใส่น้ำมันอ่ะ
ใส่น้ำมันอุ้ยร้อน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 
เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมคลุกเคล้าไปคลุกเคล้าไป
ได้ละได้ละ ทำไมถึงต้องใส่น้ำมัน
ไม่ให้เส้นมันติด
ไม่ให้เส้นมันติดกันอ่ะอันนี้บอกไว้นะคะอ่ะแล้วก็พักไว้อันนี้ก็คือเสร็จแล้วนะคะ
ใช่
อ่า กระทะมาค่ะเฟรง อันนี้เนี่ยก็คือเราจะเริ่มขั้นตอนของการผัดแล้วถูกไหมจุดค่ะ
ตั้งกระทะไปเลย
ตั้งตั้งเลยเหรอ
เออ
ตั้งเลยอ่ะอ่ะ ไฟต้องไฟเป็นไฟเบอร์ไหน
เบอร์สุดก่อนตักมา
เบอร์ เบอร์แรงตักเลยเหรอไม่รอให้กระทะร้อนก่อนเหรอ
ไม่ต้องตักใส่มาเลย
แล้วเราใช้อะไรผัดใช้ใช้อะไรผัดออยผัดเออมานี่เออบอกบอกเลยทำเอง
หนึ่งช้อนมาก่อน
หนึ่งช้อนพูน
ตักมาเธอหนึ่งช้อนตักมา
อ่ะหนึ่งช้อน
ใส่ไปเลย
อ่ะหนึ่งช้อนนะคะใส่ไปค่ะอันนี้ก็คือเนยกระเทียม
ใส่ไปอีกใส่มาโอเคอ่ะคนๆหน่อยนึง
อีกเหรอ อ่ะคนๆหน่อยนึง แล้วใส่อะไรต่อ
ตามด้วยกระเทียม
เดี๋ยวก่อนสิเอาเนยละลายก่อน
ใส่ไปใส่ไปใส่ไป
อ่ะใส่ไปอ่ะใส่ไปเนยเท่าไหร่ หนึ่งช้อน เนยก็กระเทียมอยู่แล้ว ก็ใส่กระเทียมเข้าไปอีก
เพิ่มความหอมเพิ่มเพิ่มความหอมจากสมุนไพรกระเทียม
อืม อืม
นี่ต้องอย่างนี้
อืม ก็คือใส่เนยกระเทียมไปใส่เนยกระเทียม
แล้วก็ใส่เนยสับ
อันนี้แล้วแต่แล้วแต่ว่ารักสุขภาพกันมากแค่ไหนความแล้วแต่ความชอบกระเทียมสับใส่กระเทียมสับหนึ่งช้อนแล้วก็ใส่กระเทียมที่เป็นหั่นเป็นแว่นอีกหนึ่งช้อนโต๊ะ แล้วนี่อะไรพริกแห้ง
พริกแห้งไม่ไม่เผ็ดมาก
ใส่แค่นี้เองเหรอ
พอแล้วเดี๋ยวเผ็ดเพราะเธอไม่ทานเผ็ดกัน
จริงเหรอ ไม่เอาปกติได้เลยเอามาอืมได้หมด
พอแล้ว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 
อ่ะอ่ะ
อ่ะมาตามด้วยเนื้อ
ขอขยับมานี่ได้ปะขนาดอย่างเงี้ย
อืมขยี้ขยี้เลย
โอ้ <laughs> ไอเป็นละหนึ่ง <laughs> ผัดพริกมันก็จะประมาณนี้นะคะ
ฉุน ฉุนฉุน
มันก็จะประมาณนี้ว้าย แล้วก็ไงต่อ
อ่ะใส่ใส่เส้นสปาเกตตี้อ่ะ
ใส่เส้นเลยเหรออ่ะ
เบาๆเบาๆเดี๋ยวเส้นขาด
อ่ะ
คนไปค่อยๆคนค่อยๆคน
ค่อยๆคน
หลังจากนั้นก็ตามด้วย
แสดงว่าเราต้มสปาเกตตี้เสร็จเนี่ยน้ำที่ต้มเนี่ยอย่าเพิ่งเททิ้ง
พอแล้ว ใช้ได้ ใช้ได้
ก็คือใช้ได้
อืม ปรุงรส
อ่ะสลับ สลับที่กันวะอ่ะ
ผงปรุงรส
ผงปรุงรสค่ะผงชูค่ะงานชูรสชาติก็มาค่ะ
คนเข้าไป
แล้วก็น้ำตาล
น้ำตาล
พริกไทย
<laughs> ผัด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 
หลังกล้องก็คือจานไปแล้วหนึ่ง แล้วก็ใส่อันนี้คือ
โหระพา
โหระพา
ผัดพอให้โหระพาสลบอย่าขอย่าขยี้มากเอาแค่เบาๆ
มันยังไม่สลดเลยอ่ะพอแล้วเหรอ
พอละ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพอละปิดไฟ
อ่ะปิดไฟ
ปิดไฟแล้วก็ใส่พาเมซานชีส
แล้วคนไหม
คนคน
กลิ่นโหระพาดีเหมือนกันอะ คนดูก็คงแบบว่าไวมากงงมากเกิดอะไรขึ้นบ้าง
ใส่จาน
ก็ใส่จานนี่เสร็จแล้วเหรอ
เสร็จแล้ว
แค่นี้เหรอ
แค่นี้ อ่ะทำเป็นไหมจับหนีบแล้วก็หมุนอย่างนี้ สวยๆหนีบขึ้นมาก่อนแล้วค่อยมาหมุนในจาน
งานหยาบละ
ตรงกลางๆแล้วก็มาหมุนตรงกลางหมุนเออหมุนอ่าหนึ่งก้อนปล่อยปล่อยอ่ะแล้วก็หนีบขึ้นมาไม่ต้องหมุนแล้วก็มาหมุนในนี้
วางๆไปเถอะ
ให้มันสวยๆ
วางๆไปเถอะวางๆไปเถอะ เข้าครัวมันก็จะประมาณนี้แหละค่ะแล้วก็เท หมูกระทะหนักว่ะ
หนักสิ ตกแต่ง
ตกแต่งด้วยเหรอมา
สวยงาม
มา ตกแต่งนะฮะ
แล้วก็โรยด้วย
โรยด้วย
พาเมซาน
พาเมซานอ่ะ
แค่นี้ก็สวยงามตามท้องเรื่อง
นี่นะคะ
มดเก่งจังเลยมดเก่งจังเลย
นี่ แม่ประชดว่ะ ไม่ทำอะไรเลยแค่นั่งแบบผัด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 และนี่ก็คือเสร็จแล้วนะคะสำหรับเมนู
สปาเกตตี้ผัดพริกแห้งเนื้อสับ
อันนี้คือก็ได้หนึ่ง portion เนาะถูกไหมหนึ่ง portion ก็คือความเผ็ดอะไรต่างๆนานาก็คือเพิ่มได้
ได้
โดยการใส่พริกแห้งพริกแห้งนั่นเอง
อันนี้ทำกลางๆไว้แบบ
อ่ะกลางๆนะคะ
เผื่อใครแบบจะกินเผ็ดเพิ่มได้
คือไม่ต้องบอกต้องบอกก่อนว่าจริงๆแล้วเราเป็นคนไม่กินเผ็ดมีมีสาเหตุอยู่เพราะว่าเคยกินเผ็ดแล้วเป็นโรคกระเพาะก็เลยกินเผ็ดมากไม่ได้เวลาแม่ทำให้เนี่ยก็จะทำรสชาติที่มันแบบซอฟต์ลงมานิดนึงอ่ะและนี่ก็คือเมนูนี้นะคะ นี่
น่าทานมากอร่อยใช่ไหมเมื่อกี้ชิมพี่ดิว
อร่อยครับ อร่อยมาก
ทำไมทำไมอร่อยดิ ไม่มีสากสากอยู่ไหนวะ
เฮ้ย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 ใจใจเย็นใจเย็นนะใจเย็นนะใจเย็นนะโอเคไหมโอเคไหมอ่ะและนี่ก็คือเมนูสำหรับวันนี้นั่นเองนะคะถ้าเกิดใครที่อยากจะลองทำตามก็ลองทำตามกันได้
เดี๋ยวลองประดับดูได้อยู่นะพอได้อะ
อีหยังวะอ่ะถ้าเกิดใครนะคะที่อยากจะลองทำตามนะคะก็ลองทำได้นะคะเพราะมันก็เป็นเมนูง่ายๆทำเองได้กินที่บ้านหรือว่าจะทำให้คุณพ่อคุณแม่กินกันในครอบครัวก็ได้หรือว่าทำให้แฟนก็ได้ด้วยเหมือนกันนะคะสำหรับวันนี้เนี่ยเราทั้งสองคนนะคะก็ต้องขอบคุณมากเลยนะคะเมนูต่อไป
ถูก ไม่ยาก
อี พี ต่อไปสำหรับช่วงป่วนครัวแม่จะเป็นเมนูอะไรต้องติดตามนะคะอย่าลืมนะคะกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกดไลค์กดแชร์เพื่อที่จะไม่ได้พลาดคลิปต่อไปนะคะวันนี้มดกับแม่ไปก่อนแล้ว
สวัสดีค่ะบ๊ายบาย
บ๊ายบา ย